<laughs> โอ้ย กราบสวัสดีตอนแลงๆจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้กะ มาหมักบัวพี่น้อง มาหมักบัวจ้า อยู่ที่ บ้านนาแขกเนาะเพราะว่ามันสิเฒ่าเบิดแล้ว ก็เลยมาเอาเนาะกับแม่นาง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทรงหนาวเนาะ ทรงหนาว
จะให้ใจอันใหม่สุดแม่เธอ
ไม่สิแม่นนะ ไม่อันตัวอันไปมื้อนั้นได้บ่ได้บ่
ก็เลยสิเธอบ่ได้กินดอก มันมีใหม่ยาวๆ
น้อยอยู่นี่เพิ่นสิไปจวดจ้า เพิ่นสิไปจวดทันลุ้นกันว่าเขาสิแตกสิตื่นบ่หรือแนวใด เอาให้เพิ่นไปผู้เดียวลองเบิ่งเขาสิแตกบ่ ถ้าเขาเห็นกล้องนี่เขาแตกแน่นอน <laughs> โอ้ย โอ้ยนี่เจ๊ตุ้ยเอาไปโลดอีกคนละคันนี่รถนี่
เนาะ เอารถ
โอ้ยโทรศัพท์กับพ่อโทรศัพท์รถกับพ่อรถ <laughs> โอ้ยแมงอันนี้
คุณเป็นแรกเป็นยา โอ้ยแตนที่ตอดโอ้ยแตนตอดอันนี้เด้อ
แตนตอดแตนตอด
บอกแล้วว่าเชื่อว่าแตนที่ตอด
จ้า
โอ้ยจะจุกยังแต่กิน
มาเลยจ้าผู้บ้านน้อยจ้า ผู้บ้านน้อยน้อยก็น้อยโพดอะไรนั่น
ไปทางใดเด้
มาหมักบัวไปลงไปเอาบัวให้แน่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาอันนี้ไปไว้ก่อน
จ้า เอาไปไป ใส่ได้ย้อนนั่นนี่ก็ไข่ละบ่
มันมากซ่าเลยน้ำไปกินกล้วยเด้อ โอ้ยกูจะมาหอทำไมเนี่ยบอ
ขนาดหมูยังแตกสวดๆมึงนี่นั่นหมูยังตื่นจักกี่ซ้ำได้
เป็นสื่อขนาดเนาะ
เป็ดตุ้ยอะไรนี่ ตุ้ย มันกินขี้หมูว่ามันกินอยู่ขี้หมูบ่กินแล้วเนาะ
ผ่าน4 โลเด้อเป็ดผูนี่
ไงกว่าของเขาน้ำได้เนาะ
ปีแล้วนี่ไปบุญบ้านโชคปีกายนี่ปีแล้วนี่ ไปฮอดบ้านโชคแล้วค่อยลบมาเอาเป็ดอยู่กับพี่แล้วบ่มีผู้อยู่
แล้วเฮ็ดอะไร
มาอันเหี้ยให้มันมากก้อนกันแล้วก็เจ็บเอาช่องโตใส่กระสอบไป
ผู
บ่ได้ซื้อบ่ได้ขายคอกินเอาไปกินอยู่เฮือนปักต้อม เลิกเอาช่องโตไป
<laughs> ขอสิบอกเอา
ฉันไปกับอีแขกนั่นแหละแล้วมันไปฮอดแล้วมันบ่มานะมันก็มาเอา
ไปจ้าฮอตน้องแล้วจ้าทุกคนโอ้มันสิเหลื่อมเนาะไปเบิ่งอยู่น้องพี่น้อง
สอบ โอ้ยผู้ชายผู้บ่าวพุ่น
บ่ กูบ่าน้อยลงมาอย่างอีกแล้วลงมากับเป็ดแล้วเด้น่ะเป็ดแล้วบ่แม่นบ่นั่น
ไม่จ้า
เด้นะ เออ ก็เดี๋ยวว่าผู้ใด
ใช่บ่พูหมากมันงามงาม
มันสิบ่เลิกบ่จะลงไปนั่น
ไม่ได้เลิกนะมันงามคุณ
ในใส
หมากมันนะเพอเวอร์แต่มันได้ยังนำ
ในใสดอกมันนะ
ตัดเอา มันได้ดอกมันงาม
เออ เอาดีเนี่ยจะคือบ่เอานี่นะมันบ่ได้แก้บ่นั่น
เจอ
นั่นดี หั่นหมากบัว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ดีแงมๆน้อยๆนะ
ในใจ อันนะ
เออ
จนดำได้จะกินบ่
เออ
โอ้
เอามาดำบ่
จนดำปื้อๆป่ะนะใครจะกินมัน
ผู้
พูนพูมันเป็นตะกินนะพูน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 
เอา
ไปยันทาย
โอ้
ไปยันน้ำกินปีนไปดิ
เอากูให้มันกินได้เถอะ ย่างลงไปมันรีบปูดเฮ็ดอะไร
ที่ปูดก็ขึ้นนั่นมันดำเลยจะสิกินบ่นี่นั่น
คือว่าหมักน้อยๆนึงก็ดำบ่
โย่สีมันดำเลยนี่เด้
แม่นขึ้นมาโลด บักบัวจ้าทุกคนจ้า
เนี่ยไปซะแล้ว
มาแวะเอาบักบัวก่อนไปเอาเครื่องเพราะว่ามาบ้านคืมไปเอาเครื่องแล้วก็เลยแวะเนาะ ใบมันก็เริ่มเหี่ยวเริ่มตายแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มันสิดำยังหาว่ามันดำ
ไม่ใช่เด็กนะ มันสิมาอยู่เด็กหน่อยนะทำมอยนั่น
จาก นี่จ้าโอ้ย
เด็กหน่อยทำมอยมาหยอดนะคันสิมาอยู่
มักบัวจ้าได้อยู่เนาะ โอ้ยเพิ่นสิลงไปยังก็อันนั้น เอา
ผมหัวก่อย
เออ
มันกระบอกเทิงเลยนะ
มันบ่เถิงขึ้นมาโลดมันบ่ได้
เส้นแลนได้อย่างหอดแล้วก็อยากมาเลิกวางนี่ได้
เออ
บ่ได้กินแหละคะแนนนี่นะ
เออ
ตัวนั้นก็เอาบ่ถึง ก็บ่กินเนาะ
เอามาได้อันเดียวน้ำพูนไปเอาโต๊ะมากน้อยๆในช่วงเฮาเห็นตอนนั้นดิ
บ่ขี้ข่าวไปแล้ว
โอ้ยไปสิบ่เอา
มันเอาไปขายเบิดแหน่บ่เห็นบ่ตะกาบในรถสลิงนั้น
ตี
โอ้ยจะเป็นบ่ได้เบิ่งนะ
บ่เลย <laughs> บ่ได้เพิ่ง
น่าสิกินนี่
เอาแต่การเนี่ยแล้วซาเล็กเราก็ขายกล้วยแต่ว่าตัวนั้นนะ
เห็นดิ
ฮะแหกว่ามันดำ
กล้วยไผเสียไปขายลงโทรศัพท์ก็เต้นมาเอาเสียหัวต่ำกัน
ผู้
มันเบิดน้ำมันรถบ่
มิซะ
โอ้มันต้มได้สองหน่วยนึง
มันเบิดแล้วคุณชม
ตัวนั้นเอาไปเทิงนะ
เออฮะแรกก็เห็นตัวนั้นแหละมันแหงบอกถึง มันได้ดำเมื่อบัดนี้นะผัดจากอันตอนบ่ได้เฮ็ดหวานผัดนายดำ
ตาลุกมาแล้ว
ตามันหลุดไปแล้ว
ใบมันเนี่ยไปมกน้องงัวแล้วต้มกิน
<laughs> คันเจ้ากินนะก็สิมกสู้กินอยู่
เอาไปมกน้องงัวกินเนาะ
มันบ่คายบ่
ใบมันเหลื่อมมาเมาปานนี้สิไปใช้ให้ยัง
<laughs> โอ้ย เถื่อวะเอ้ย โอ้ยนกเจ้านะจิตุ้ย บินดีดี
ไปเฮ็ดเอา ดังเฮ็ดตาเด้อค่ะ
เออ ปินมาเพราะว่าอันดำ
เขาไม่ได้เอาดัก
เฮ้ยอย่าหลุดนะ
เขาไม่ได้เอาด่างเฮ็ดตาเด้อจ้า
<laughs> ได้อยู่ทุกคนได้อยู่เนาะ ยัง
ใครมานั่น
ได้อยู่แคน
มันยังไปอัดเพือง แม่มันอยู่ในเฮือนนั่น
เอา คนละเยอะเสียแตนอยู่เดี๋ยวนี้ เอาจ้า รุ่นนี้นะใส่ใหม่แม่นเอาเลยนะจ๊ะ อ้าว บ่ได้แล้วเจ๊ตุ้ย
ไม่ได้จะบ่ได้
มันตกแล้วความตกตะงามมันแล้วมันบ่ได้เจ้าสิคิดขึ้นมาได้
ไม่ได้จังบ่ได้ข่อยคนบ่เป็นควาย
โอ้ยเนาะ
โอ้ มันไม่ค่อยสิปึกเด้อ มันมาว่าวเด้อ
<laughs> จ้า เนาะ
ไม่ใช่คนปึกเด้อนี่นะ
เก็บก่อนพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าอีปึกมีปัวพลังนะคะ
ได้แล้วสอง
ปึกอยู่ที่นี่นะจ๊ะ
ได้แล้วสองอันเนาะ ในสาย ลงรีบหัวปูดลงไปหั่นนะ
พูดลงข่อยก็ขึ้น มันฮอดป่านนี้ได้
มันล่นแล้วท่าน
ล้นตายยังนะเพอเวอร์อยู่นะตัวนอกนะ
โอ้มันบ่ถึงหั่นแหละ
มึงเอาไปต้มกินล้นกัน
<laughs> น้อยๆนี่ก็ล่นเบิดเนาะ
โอ้ยอยากกินเนี่ยตัวนี้เป็นตาแซ่บนี่
ได้แล้วสองอัน มันกำลังอ่อนตัวนี้นั่น เฮ้ย
ไม่อ่อนนี่ นิ่มนวลเนาะ
มันแม่นมันหล่นบ่หรือเปล่า โอ้ย ดอกบัวดอกบัวเจ้าอยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้ อุยตีออกเลยนะเจ๊ตุ้ย มันหักแล้วอันนั้นนะ มันบ่ได้ถือ โอ้ย ยัง
โอ้ยจนมันดำ
ดำเลย
เอารถเบอร์หนึ่งกิน
โอ้ ดำแล้วจ้าโอ้ย มันจะกินได้กินแต่บีมันนั่นแหละ
เขาเศร้าอีตนระบายมันตายไปเลยเนาะ
ไป
มันก็โตหน้าแรงเลย
อ๋อ
บ่
หยัง
หักบัวงาม
ในใส หมักบัวจ้าหมักบัวพยักได้เด้อจ้าขายจ้าอยากขายจ้าอยากขาย
ให้ได้แค่กินกับบริโภคจะมาหมดเด้อ
โอ้ยโอ้ยอันนี้แหละพี่น้องบ่อนแตนนะพี่น้อง ไป
ไปแล้วแม่อาร์ตไปเอาซีนม่วนในมันนกคือได้เขาค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ลายยอ
แตนนี่แหละกกนี่แหละพี่น้องขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ
ขาง่วนแล้วนี่ไปแล้วไปซีนม่วนในมันนกคือได้
<laughs>
กินไป
มาได้
ง่วนมาแล้วได้ว่าอะไร
งัวเราได้สิตื่น
ที่ง่วนตัวนี้มันเข้าขาในมันนกคือเนาะ
ผู
แท็ก ไปเอาแม่ ง่วงเขาขาดได้มาได้น้องพูดได้4คน
อืม
ในเดือนโรงเรียนนะ คนละหา มีเพื่อนบักแดงนะอีกเขาขาอยู่ มีเพื่อนบักแดงอีกกับตัวหนึ่ง
เขาขางวน ใส่อันนั้นมืออื่นคือทรง อ้าวออกภาษามืออื่นบ้านเขา เขาก็เสือดแต่ว่า
คุณซาลาพระอินเนาะ
โอ้ย
อ้าว
กัดบ่แม่นอันมักซิดา โอ้ย
คุณเต้นมาจับอันนั้นมาจำหัวคุณเต้นลุมไปเนาะแต่เมียน
อืม แตนตอดแตนตอดผู้บ่าวน้อย
งั้นตอดใครเพิ่นก็สิหัวละ
โอ้ยนี่ผักขะแยงนี่ไปตากแห้งไว้เนาะ
มันตอดไข่เพิ่นก็สิมาเอานางมันไปท่าไข่เพิ่นเลย
เออเจ้าทางใดเจ้าสิมาเอาบ่
ไปมาสู่เอานาง
เออ
ไปท่าอะไรครับ
ลายแม่จำได้ก็สิมาเอาบ่
ไปท่าไข่ครับ
อืมโอ้มันมาหากินมา
โอ้ยอยากบอกที่ด่าเต้นจุดตาโสดเลยนะ
ผา ดลงไปให้มันแน่
บอด
โอ้
ยังเต็มตอดก็ได้
อืม
แต่นี้จ้ะ
ตอดได้สายมันบ่ได้มีแตนบ่อนนี่นะ
เอ้าไข่ซอสนี่ดิ
เออ
ไข่
สายเราอะบ่ได้มีภัยจะเล่นลิ้นแตะเบิ่งดู
กันได้แล้วมันช็อตอันนี้แล้ว
เออ มันก็แตะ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 แต่ว่า
เอาแข่งก่อน
เอาพิสูจน์เบิ่งดูเฮ้ย
ไม่ได้ดอก
ไผสอดเบิ่งดูมันมีไผอยู่บ่
โอ้ยถ้ามันมีมันก็แตกแตกมันก็สิเจ็บเนี่ยคอยไปเลี้ยงง่วมันแตกมันช็อตคอยเทละเทื่อพวก
โอ้ บ่แม่นเป็นมันยอดแล้วบ่สนะ
กบ
กบ
โตซ้ำควายนี่เมฟอยู่ในคันนา
อืม กบยังสบายใหญ่ตายแท้
ไม่ได้จะไปงอกปลาเขาออกมาไม่ร้อย
เออ
ออกมาแบ
ข้าวนั่นก็ก่อใหญ่ๆเนาะ
เขาแล้วก็จะไม่เปลี่ยนกันไปเบ็ดแล้วก็โอ
ข้าวนั่นก็งามอหลีพี่น้องเอ้
ย้
ย
เลย
อืม หมักบัวกะเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสพี่น้องเอ
ไป แต่ว่าบ่ได้ไปนะกับไปมันเมื่อย
้ยเฒ่าคักเฒ่าคือบ่เอาเนาะหมักบัวกะเอ้อ
ลวกสด แต่ว่าบ่ได้ไปนะกับป้าไปกินข้อยข้าวใต้จะไปกินบักบวกกันยาป้าไปหากินข้อยเขา
ผู้ เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสหมักบัวก็ได้ เบิดยุคเบิดสมัยหมักบัวหนุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เฒ่าหมดแล้วจ้า
อยู่แต่อย่างยังค่อยอยู่กับโคไปจะไปหาล่อบักบวกอยู่น้ำมันเมื่อย
เนาะ ตี มันบ่ได้มีซ้ำมันเบิดแล้ว คราวนี้บ่ละจ้า
นี่นะจ๊ะนี่เนี่ยคุยจากเจดีอยู่นี่ เห็นบ่ ถูกตั้งเจดีอยู่
<laughs> โหเอ้าโทรศัพท์นี่ก็เอานะแม่น่าจะตุ้ย อือกกผักติ้วเป็นดอกแล้วจ้าทุกคนจ้าทันทีทันใดแต่9เดือน11 12เนาะเฮ้ยเดือน1เดือน2นี่ ผักติ้วจ้าเป็นดอกแล้วทันทีว่าเป็นโอ้ย ผู้ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ้าทุกคนจ้า ไปจ้าได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย เทิงเถาเทิงบ่สดใสเมื่อจ้า
เอาไว้จักรวาลนี่เอาให้เอา
<laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
โอ้ยใช่แว่นหน่อยนะ
เอ้า พยักใส่แว่นบ่อันนี้นะ ผู้ ปาดทีเดียว สอนความหล่อจะได้อายเอ้ย
ใช่บ่ เอาใส่หมวก
สอนความหล่อจะได้ โอ้ยเนาะ
นี่
ใส่แว่นเป็นยังกบบ่หรือแนวใด
ใช่
ไอ้แคนไปใช้
เออ
แคนไป แคนไปอาเฟือง
เฮิงอยู่อ้ายตูชิมา
เอาละพี่น้องเอ้ย บ่ว่าระยะห่างนะพี่น้อง ขอเก็บภาพบรรยากาศบ้าเก็บบักบัวไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้เด้อ ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า สบายดีจ้า ทุจ้ากับผู้บ่าวน้อย บายจ้า